สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับกิจกรรม Zero Waste ของโรงเรียนสิริเกศน้อมเกล้ากันนะคะ กิจกรรม Zero Waste เราจะจัดทุกวันอังคารคาบที่ 7 นะคะ ไปชมกันเลย
นี่นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์นักเรียนชั้นม .5/1 กันนะคะ
ค่ะไปเลยค่ะ มาดูกันเลยนะคะ อันนี้เพื่อนๆของเรานะคะกำลังแยกขยะอยู่
จำพวกขยะทั่วไปที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะอันนี้ก็จะทำให้โรงเรียนเราสะอาดมากขึ้น
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ตัวแทนของพี่ม.6 นะคะ ว่า Zero Waste มีประโยชน์ยังไงคะ
ค่ะ Zero Waste สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 นะคะทำให้ห้องเรียนของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เนี่ยสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ขยะแบบเก็บเป็นที่เป็นทางค่ะ แล้วก็ยังหารายได้ในการขายขยะในระหว่างเรียนค่ะ
น้องมีความรู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมนี้คะ
รู้สึกเหนื่อยบ้าง แต่ก็มีความสุขที่ได้ร่วมงานกับเพื่อนค่ะ
แล้วกิจกรรมนี้มีแง่คิดอะไรให้น้องบ้างคะ
ทำให้โรงเรียนสะอาดแล้วก็แยกขยะเป็นระเบียบค่ะ
คาบ Zero Waste ทำให้โรงเรียนสะอาดขึ้นทำให้เด็กๆ พี่ๆในห้องมีความสามัคคีกันมากค่ะ และทำให้โรงเรียนมีความสะอาด มีความเป็นระเบียบในเรื่องของขยะไม่สกปรกนะคะ แล้วทุกคนรู้จักการแยกขยะให้ถูกที่ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ทุกคนก็อย่าลืม Zero Waste ก่อนทิ้งขยะด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ